ฉันก็อยากจะมาเตือนภัยทุกคนนะคะ ที่คิดจะขีเอ่อจะสุ่ม skin ซาต้า skin นี้บอกเลยว่า เปอร์เซ็นต์การออกนะมันยากมาก ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะแม่ ซึ่งดิฉันสุ่มไปแบบหมดเยอะมากใน stream ซึ่งถ้าใครได้ดูดิฉันใน stream นะคะ บอกเลยว่าจะเก้ากล่องแปดกล่องหรือกี่กล่อง ก็คือเกลือเกลือแบบเกลือมากหรือว่าบุญเราจะหมดแล้วในชาตินี้ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เนี่ยทุกคนมีแต่เกลือ อ่ะก่อนอื่นเลยมาดูเอฟเฟกต์กันค่ะ นี่การโจมตีปกติสีโคตรชัดน่ะ เนี่ยเห็นปะเป็นสีทองในส่วนของ skill หนึ่งแกดูนะ อือหือเนี่ย เวลาที่มันโค้งอะเห็นปะรอบ skill หนึ่งมันจะกลายเป็นเขาวงกตเห็นปะมันจะเป็นรูปภูเขาขึ้นน่ะ สวยมาก skin นี้ พี่ไม่น่าพี่ไม่รู้สึกเลยว่ามันน่าจะอยู่ในแบบ เอ่อ Miracle มากกว่านะเนี่ย ในส่วนของ skill สองแกดูดิเนี่ย สีชัดปะ สีโคตรชัดนะสีทองแบบชัดมากเนี่ย เนี่ย ในส่วนของ skill สามนะคะ เนี่ย ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ การบินนะเนี่ย ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ โคตรสวยอ่ะ เนี่ยปึ๊บบินห้า stack ครบนี่ เป็นไง เป็นรูปนก โคตรสวยเลยอ่ะ สวยมากแกดู โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่ในระดับ ultimate อะ จริง ที่จริงอะสำหรับพี่นะ พี่มองว่า skin นี้อะมันน่าจะอยู่ของ Miracle ซะมากกว่า จริง เนี่ย สวยเนาะ มีเหยี่ยวด้วย อือหืออย่างเท่อะ โอเคก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ skin นี้พี่หญิงก็หมดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูปองนะคะสำหรับใครที่อยากสุ่มก็คิดให้ดีๆแล้วกัน